เป็นไงบ้าง อัจฉราพร เผยการปรับตัว วอลเลย์บอลหญิงไทย ก่อนลุย VNL 2025 สนาม 3 เป็นไงบ้าง อัจฉราพร เผยการปรับตัว วอลเลย์บอลหญิงไทย ก่อนลุย VNL 2025 สนาม 3 ที่สหรัฐ วันที่ 6 กรกฎาคม 2568 เพียวอัจฉราพร คงยศกัปตัน ทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย เผยความเคลื่อนไหวล่าสุด หลังเดินทางไปฝึกซ้อมปรับตัวที่สหรัฐอเมริกาก่อนการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2025 สัปดาห์ที่ 3 ที่เมืองอาร์ลิงตัน รัฐเท็กซัส วันที่ 10-14 กรกฎาคมนี้ หลังจากเดินทางถึงสหรัฐอเมริกาก็ได้ให้นักกีฬาได้ปรับตัวกับเวลาท้องถิ่น ก่อนเข้าสู่โปรแกรมฝึกซ้อมเมื่อวานนี้ 5 กรกฎาคม ทั้งเช้าและเย็นช่วงละ 2 ชั่วโมง โดยช่วงเช้าเน้นการซ้อมเบาๆ ส่วนช่วงเย็นซ้อมเข้มข้น เพื่อหาวิธีต่อกรความแข็งแกร่งของเจ้าภาพสหรัฐในเกมแรก กัปตันเพียวอัจฉราพรคงยศกล่าวว่า เรามีโอกาสได้ไปซ้อมตอนเช้าไปยืดเส้นยืดสายหน่อยค่ะ เพราะว่าเรามาถึงค่อนข้างเช้า แล้วก็ตอนกลางวันคุณหมอพยายามไม่ให้เรานอนเลย ก็ให้เราไปทานอาหารไทย มีพี่ๆใจดีมาเลี้ยงอาหารไทยค่ะ แล้วเราก็ออกไปเดินรับแดดค่ะ เพราะว่าถ้าเรากลับไปที่โรงแรมเราหลับแน่นอนแล้ว ก็ฝืนไปนอนอีกทีตอน2 ทุ่มเลยถือว่าทุกคนปรับตัวได้ดีค่ะทุกคนก็พยายามฝืนไม่นอนเพื่อเก็บแรงไว้นอนทีเดียวค่ะ ตอนเช้านี้หนูมองว่าทุกคนร่างกายค่อนข้างดีค่ะปรับตัวกันได้ไวค่ะการซ้อมก็ดีค่ะได้ไปสัมผัสบอลหน่อยไปวิ่งซ้อมเอาแรงหน่อยเพราะถ้าเราไม่ได้สัมผัสบอลเลย มันจะห่างหายไปหน่อย ฝากถึงแฟนๆทุกคนนะคะไม่ต้องเป็นห่วงพวกเราค่ะเพราะว่าเราก็พยายามปรับตัวให้ไวที่สุด มีคุณหมอที่มาช่วยพวกเราด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นมั่นใจว่าเราจะปรับตัวได้เร็วค่ะ โปรแกรม VNL 2025 สัปดาห์ที่ 3 ที่สหรัฐอเมริกา เวลาไทย 10 กรกฎาคม 2568 7:30 น.ไทยพบ สหรัฐอเมริกา 11 กรกฎาคม 2568 4 นาฬิกา ไทยพบ เยอรมนี 12 กรกฎาคม 2568 4 นาฬิกา ไทยพบ โดมินิกัน 14 กรกฎาคม 2568 3 นาฬิกา ไทยพบ แคนาดา